Pagani Huayra สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่ไฮเปอร์คาร์ แต่เป็นการแสดงออกถึงศิลปวิศวกรรมและอารมณ์ทุกครั้งที่ปากานีเปิดตัวรถใหม่โลกแห่งยานยนต์จะต้องหยุดหายใจ และ Huayra รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นคันนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสะกดทุกสายตาด้วยดีไซน์อันงดงาม สมรรถนะอันน่าทึ่งและห้องโดยสารที่เปรียบเสมือนการก้าวเข้าสู่นาฬิกาหรูที่ทำขึ้นด้วยความประณีตเฉพาะตัววันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงดีไซน์ภายนอก สมรรถนะห้องโดยสารและแน่นอนราคาของสุดยอดรถคันนี้ ทันทีที่คุณได้เห็น Pagani Huayra สองพันยี่สิบหก คุณจะเข้าใจได้ทันทีว่าทำไมมันถึงถูกยกให้เป็นงานศิลป์ที่เคลื่อนที่ได้ ตัวถังถูกออกแบบด้วยความพิถีพิถันในทุกรายละเอียด ทุกเส้นโค้งไม่เพียงเพื่อความสวยงาม แต่ยังถูกสร้างมาเพื่อจัดการการไหลของอากาศและลดแรงต้านรถคันนี้ใช้โครงสร้างโมโนคอกแบบคาร์บอนไทเทเนียมรุ่นใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม แต่ก็ยังเบากว่าเส้นสายตัวถังไหลลื่นอย่างต่อเนื่อง ระบบแอโรไดนามิกแบบ active ได้รับการปรับปรุงให้ซับซ้อนและฉลาดยิ่งขึ้น ประตูปีกนกอันเป็นเอกลักษณ์ยังคงอยู่ สร้างความอลังการทุกครั้งที่เปิดขึ้น ไฟหน้าเลดแบบแมทริกใหม่ให้มุมมองที่เฉียบคมล้ำสมัย ส่วนด้านท้ายที่โดดเด่นด้วยท่อไอเสียสี่ท่อในลักษณะกากบาทคือการย้ำเตือนว่ามันยังคงเป็น Huayra ตัวจริงทุกช่องดักลมทุกเส้นสายและทุกลายคาร์บอนไฟเบอร์คือการผสมผสานระหว่างรูปทรงและฟังก์ชันที่สมบูรณ์แบบ แต่รถคันนี้ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือสมรรถนะ หัวใจหลักของ Pagani Huayra สองพันยี่สิบหก คือเครื่องยนต์ วี สิบสอง ขนาด หกจุดศูนย์ ลิตรทวินเทอร์โบที่พัฒนาร่วมกับ Mercedes เอ เอ็ม จี เครื่องยนต์ใหม่นี้ให้กำลังราว เก้าร้อย แรงม้าพร้อมแรงบิดกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันเมตร ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถที่ทรงพลังที่สุดของปากานี การเร่งความเร็ว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียงประมาณ สองจุดหก วินาที ความเร็วสูงสุดทะยานเกิน สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างสบาย ระบบเกียร์เป็นแบบ เจ็ด สปีด automated manual ที่ถูกจูนมาให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็วแต่ยังคงความรู้สึกเชื่อมต่อระหว่างคนขับกับเครื่องยนต์ แตกต่างจากไฮเปอร์คาร์หลายคันที่เลือกใช้ระบบคลัตช์คู่ปากานี่ยังคงรักษาเอกลักษณ์การขับที่ดิบและเต็มอารมณ์ ระบบแอโรไดนามิกแบบ active ได้รับการพัฒนาให้ตอบสนองได้แม่นยำยิ่งขึ้น โดยแต่ละฟินสามารถขยับได้อิสระเพื่อเพิ่มแรงกดในโค้งหรือเพื่อลดแรงต้านบนทางตรง เมื่อผสานกับระบบช่วงล่างแบบแปรผัน รถคันนี้จึงให้ความมั่นใจทั้งบนถนนภูเขาและสนามแข่ง ส่วนระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกก็ให้พลังหยุดที่ยอดเยี่ยม ทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมอสูรร้ายคันนี้ได้อย่างมั่นใจ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ Huayra สองพันยี่สิบหก คุณจะพบกับประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร Pagani ไม่ได้สร้างแค่ภายในรถแต่สร้างงานศิลป์ในทุกมิติห้องโดยสารผสมผสานระหว่างวัสดุทันสมัยและงานฝีมือชั้นสูงอย่างสมบูรณ์แบบ ตั้งแต่คาร์บอนไฟเบอร์